สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือผม ลงมาอยู่ ข้างล่างแล้วนะทุกคนน้ำขึ้นนะ หลังจากที่ฝนตกมาได้แบบ เมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลยนะทุกคน ตกมาทั้งคืนเลยนะฮะ น้ำขึ้นเลยนะครับทุกคน ตอม่อของสะพานที่เคยโผล่ก็ตอนนี้ก็มิดลงไปแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ นี่นะฮะมิดลงไปแล้ว น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับประมาณ3 ศอก <laughs> เดาเอาว่า จริงๆประมาณ3 ศอก นี่มันเหนือตอม่อขึ้นมาอีกอะเมื่อวาน ตอม่อโผล่ประมาณ2 ศอกนะฮะ นี่ก็มา อัปเดตถึงมันเป็นพายุดีเปรสชันเข้านะครับเป็นพายุดีเปรสชันเข้านะฮะ ขึ้นมาถึงตรงนี้เลย นะฮะ ถ้าน้ำแดงๆอ่ะ ถ้าน้ำแดงๆอ่ะแสดงว่าน้ำภูเขาลงมา และแบบเมื่อคืนดูข่าวอ่ะโอ้โหแถวในเมืองท่วมเลยนะฮะ แล้วแถวในมช.เนี่ย ภาพน้องๆที่ มอเตอร์ไซค์อะครับ จูงมอเตอร์ไซค์โอ้โหน้ำท่วมมอเตอร์ไซค์ไปหลายคันเลยนะครับ น้ำท่วมมอเตอร์ไซค์ไปหลายคันเลย นะฮะภาพน้องๆที่เขาแบบจูงมอเตอร์ไซค์หนีน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือแบบ โอ้โหน่าสงสารนะฮะ แต่แถวนั้นนะมันขึ้นเร็วแล้วก็มันก็ลงเร็วอะครับ ขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็วมัน เพราะมันใกล้คลอง มันใกล้คันคลองอะเนาะคลองชลประทานนะฮะ มันใกล้ๆนะครับพอมันท่วมแป๊บนึงมันเดี๋ยวมันก็ไหลลงคลองฮะเพราะว่าน้ำมันไหลลงมาจากแบบตีนดอยอะครับเทือกเขาสุเทพอะครับ มันไหลลงมามันก็เลยแบบลงมามช.แล้วมช.ก็คงจะไหลลงคันคลองอะครับทุกคน มันก็เลยเป็นน้ำรอระบายครับ ดูข่าวเช้านี้ก็เข้าสู่สภาพปกติแล้วนะฮะสภาวะปกติแล้วไม่ท่วมไม่อะไรแล้วนะฮะ แต่ที่เห็นก็คือมันจะเป็นโคลนนะฮะทุกคน มันจะเป็นน้ำโคลน ขี้เปอะ นะฮะ ก็คือมันจะเป็นน้ำโคลนแบบโอ้โหต้องนะเวลาน้ำลดเนี่ยมันต้องแบบ ล้างนะครับอะไรอย่างเงี้ยโน่นนี่นั่นออกนะฮะทำความสะอาด เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งโน้นหน่อยนะครับ แถวใต้สะพานหน่อยนะฮะ นี่นะครับก็คือใต้สะพานแต่ตอนนี้ยังท่วม ยังไม่ถึงนะครับ ตรงเนี้ยมันเคยท่วมมาถึงตอนที่วิภาเข้าอะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ถึงนะฮะ แต่ตรงต่อหม้อตรงนี้ก็แบบนี่ละเรือไทยประดิษฐ์ก็ไม่ได้ลงแล้วนะฮะ นี่ นะครับ เนี่ย ก็มาถ่ายให้เห็นนะฮะถึงสภาพบรรยากาศใต้สะพานโดยแท้ทรูนะครับโดยแท้ทรู นี่ใต้สะพานแม่น้ำปิงนะพิกัด สะพานตลาดบ้านท่อนะทุกคนนะฝั่งนั้นก็คือจะเป็นตำบลสันผีเสื้อนะครับ ส่วนฝั่งหลังกล้องนะฮะก็คือจะเป็นตำบลป่าตัน ซึ่งจะมี ตลาดบ้านท่อวัดบ้านท่ออะไรอยู่ตรงหัวมุมไฟแดงนะตรงนั้นก็คือจะเป็น สี่แยกไฟแดงนะนี่นักท่องเที่ยวก็ พายเรือทวนน้ำมานะครับ เรือคายักนะฮะ เมื่อวานเห็น มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับ เมื่อวานเห็นมาเป็นกลุ่มเขาจะ เอาเรือมาจอดขึ้นตรงแถวใต้สะพานนะฮะแล้วก็ไปหาอะไรกินที่ตลาด นะครับ โอ้นี่คือพายเรือทวนน้ำโดยแท้นะครับ แต่ขากลับอ่ะคงจะปล่อยให้มันล่องลงไปนะฮะ แต่คนนี้เขาคงมีประสบการณ์มาแล้ว คนนี้เขาคงมีประสบการณ์มาแล้วนะฮะเพราะว่าไม่มีสตาฟมาด้วยนะครับ มีชูชีพมีอะไรต่างๆด้วย เขาคงเคยมาพายนะฮะ มีชูชีพมีอะไรต่างๆนะฮะเขาคงมีประสบการณ์มาเพราะว่า ไม่มีสตาฟมานะครับ จริงด้วยครับมาคนเดียว เก่งนะมาคนเดียวอ่ะ แต่พอน้ำขึ้นแบบเนี้ย เขาคงจะพายไปแถวไหนไม่รู้เนาะกว่าจะกลับนี่มันก็แบบ จะ4 โมงแล้วนะฮะ นี่นะครับก็มาอัปเดตให้เห็นนะถึงสภาพ สถานการณ์น้ำต่างๆนะหลังจากที่ฝนตกทั้งคืนนะวันนี้ก็วันที่ 23 นะครับวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมนะทุกคนนะมาถ่ายให้เห็นนะ นี่มันขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะขึ้นมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ ผมว่าฝนจะมีถึงวันที่ 27 นะฮะทุกคน ฝนจะมีถึงวันที่ 27 นะฮะพายุเข้านะครับ depression เข้านะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะถ้าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นนะก็สามารถแสดงความคิดเห็นตรงที่คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ